สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น ทุกท่าน คืนนี้ผมจะมารีวิว Honda C สามร้อยสิบ ปี หนึ่งเก้าหกสาม มันมีเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ระบบ โอ เอช วี สี่สิบเก้า ซีซี สองจุดสอง แรงม้า เจ็ดพัน รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยอากาศ หนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม การผลิตในต่างประเทศครั้งแรกของ Honda ของบริษัทในเครือ สำหรับผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ญี่ปุ่น เครื่องยนต์ portCub ได้รับการปรับปรุง สไตล์ยุโรป เป็นครั้งแรกของจักรยานยนต์ Honda ที่ใช้ชิ้นส่วนตัวถังที่ผลิตในต่างแดน คลาสสิกจริงๆครับเพื่อนๆ รุ่นนี้นะครับ ผลิตชิ้นส่วนบางตัวนะครับ ในยุโรปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะดูข้อมูลรถรุ่นนี้เพิ่มเติม สามารถ search ในเพจผมได้เลยนะครับ เคยทำข่าวแบบข้อมูลรถรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ว่าเปิดตัวมาอย่างไรนะครับ มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถอย่างไรนะครับ ตัวนี้ถ้าจำได้คร่าวๆนะครับ ก็เป็นเปลี่ยนเกียร์ที่มือนะครับ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สามารถมาเข้าไปอ่านข้อมูลย้อนหลังได้เลยนะครับ ใน Thailand Motorcycle News ครับ โอ้โห คลาสสิกจริงๆครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โห ต้องบอกว่าในไทยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ มีเพื่อนๆบอกผมแล้วนะครับ ว่าในไทยไม่มี โอ้โห ดูว่าถังน้ำมันนี่ติดอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ รถจากปี หกสาม ครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก portCub นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ